สวัสดีครับ พบกับบ่าวพุทธบ้านห้วยทราย วันนี้จะพาท่านไปเที่ยวอีกแล้วครับ บ่าวพุทธบ้านห้วยทรายเดินทางมาทำธุระนะครับที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็น หมู่บ้านชาวผู้ไทยนะครับ รอบๆเขานะครับผู้ไทยก็คือ เป็นกลุ่มภาษาไทยภาษาหนึ่งนะครับที่ จะพูดสำเนียงต่างออกไปนะครับ ก็จะพูดว่า ไปเซเลอร์มาเซเลอร์ ประมาณนี้นะครับ ผู้ไทยเป็นชนชาติประมาณอันดับสองอันดับสามของภาคอีสานนะครับ ก็อาศัยอยู่ในภาคอีสานนะครับ ประเทศลาว ประเทศเวียดนามนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่ยังพูดภาษาผู้ไทยอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าผู้ไทยที่ไปอยู่ทาง ทางเมืองหลวงนะครับ ก็คงจะ พูดภาษาไทยกินข้าวสวยไปเรียบร้อยนะครับ ผู้ไทยทานข้าวเหนียวนะครับ เป็นอาหารหลักนะครับ ก็คล้ายๆกับ ชาวอีสานชาวลาวนี่แหละครับผมอาหารคล้ายกันเลยนะครับผม แต่ภาษาพูดนั้นสำเนียงต่างกันนะครับ แต่ฟังกันออกนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพ การเดินทางนะครับ ในวันที่ หกนะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ภูเขาที่อยู่เห็นด้านโน้นก็คืออุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถนนที่ใช้เดินทางนี้ก็คือ ถนนบ้านดงหมูสานแว้นะครับ หรือจะเป็นบ้านกุดบอดสานแว้ก็ได้เช่นกันนะครับ เชื้อชาติภูไทยเป็นเชื้อชาติที่รักสงบมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ต้องใกล้เขานะครับ เพราะว่าการใกล้เขาเนี่ยสามารถ ดำรงไว้ซึ่งเชื้อชาติได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีศึกสงครามในสมัยแต่ก่อนก็คือหนีขึ้นเขานะครับ ก็คือมีความปลอดภัยรักษาเชื้อชาติได้ประมาณหนึ่งนะครับผม เชื้อชาติภูไทยมีแต่ภาษาพูดไม่มีภาษาเขียนนะครับ คนที่อยู่ฝั่งไทยก็เขียนภาษาไทย คนที่อยู่ฝั่งลาวก็ เขียนภาษาลาวนะครับ คนที่อยู่ เวียดนามก็เขียนภาษาเวียดนะครับผม เพราะรักสงบนะครับ อาชีพของชาวผู้ไทยนะครับ ก็จะทำนาทำไร่นะครับ ตอนแรกๆก็ คงจะทำนานะครับ ต่อมาก็ทำสวนมันนะครับ หลังจากนั้นรัฐบาลส่งเสริมการปลูกยางก็ปลูกยางนะครับ นี่คือเศรษฐกิจหลักของ เป็นเศรษฐกิจพื้นฐานของในละแวกนี้นะครับ คนภูไทก็จะ อาอาศัยหรือว่าปลูกบ้านเรือนนะใกล้ชิดกับ คนที่พูดภาษาลาวมาแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วในพื้นที่นี้ก็ จะมีคนพูดภาษาบรูด้วยนะครับ หรือคนผู้ไทยจะเรียกภาษาโซ่นะครับ แต่ว่าคนพื้นที่เขาจริงๆเขาจะเรียกตัวว่า เป็นภาษาบรูนะครับ คนบรูเองนี่เก่งมากนะครับ ก็คือสามารถพูดได้ทั้งผู้ไทย และพูดได้ภาษาไทยลาวนะครับ พูดภาษาไทยก็ได้อยู่แล้วครับ บางคนที่เรียนหนังสือก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ดังนั้นคนบรูก็จะพูดได้มากกว่าคนไทยก็คือ มีพูดภาษาบรูได้นะครับ แต่คนไทยจะพูดภาษาบรูไม่ได้ พูดภาษาลาวได้ พูดภาษาไทยได้ และก็ พูดอังกฤษได้บ้างนะครับ ผู้ไทยก็ชอบ ที่จะสร้างบ้านเรือนนะฮะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ และก็นิยมสร้างบ้านเรือนค่อนข้างใหญ่นะครับ บ้านสองชั้นนะครับ ตามรูปนะครับ บ้านภูไทยก็ไม่ค่อยมีรั้วนะครับ คือชอบ พบปะสังสรรค์กันในเวลาว่างจากภารกิจนะครับ อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ ชอบเข้าสังคมนะครับ ก็เลย ไม่มีรั้วนะครับ ไม่ค่อยมีรั้วกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีรั้วแล้วจะค่อนข้างจะเป็นสังคมเมืองแล้วใช่ไหมครับ สังคมชนบทจะไม่ค่อยมีรั้วนะครับ ก็คือชาวบ้านหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทำนาทำไร่แล้วก็ ชอบที่จะ เข้าพบปะสังสรรค์กันนะครับ เดี๋ยวผมก็ แวะเข้าเติมน้ำมันนะครับ ก่อนขึ้นไป อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ